สวัสดีทักทายแฟนๆรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะ มากันที่สุราษฎร์ธานีทางด้านของนายจำนงสวัสดิ์วงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า สถานการณ์อุทกภัยในวันนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังใน 9 อำเภอ คือพระแสง ชัยบุรี เวียงสะ เคียนซา บ้านนาสาร บ้านนาเดิม พุนพิน และอีก 2 เกาะนะคะ ก็คือเกาะพะงันและเกาะสมุยค่ะ ประชาชนได้รับผลกระทบราว 6,000 ครัวเรือน 18,700 คน มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจมน้ำรวม 3 ราย บ้านเรือนน้ำท่วมพังเสียหายบางส่วน 4 หลัง ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยเหลือเบื้องต้น พร้อมกับเร่งสำรวจความเสียหายทั้งด้านการเกษตรและก็สิ่งสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนแนวโน้มสถานการณ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำตาปีล้นตลิ่งท่วมพื้นที่ราบลุ่มริมฝั่ง ส่วนพื้นที่ติดทะเลอ่าวไทยระดับน้ำลดลงค่ะ ทางด้านของนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินถล่มจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการแจ้งเตือนที่ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงภัยและก็ทั่วถึงให้ทุกครัวเรือน ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกด้านโดยทันที พร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงทั้งนี้นะคะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อ 23 พฤศจิกายน 2564 จนถึงปัจจุบัน หน่วยงานทั้งในพื้นที่องค์กรและมูลนิธิจากส่วนกลาง ก็ได้ส่งมอบความช่วยเหลือโดยทันทีค่ะ ท่านวิชวุฒิจินโต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำทีมหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ส่งมอบถุงยางชีพ ทั้งถุงยางชีพพระราชทาน จัดตั้งครัวพระราชทาน มีรถครัวสนาม ประกอบอาหารปรุงสุกใหม่เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ประสบภัยได้รับประทานทันทีนะคะนอกจากนี้ก็มีผ้าห่มกันหนาว สนับสนุนเครื่องจักรกลเครื่องมืออุปกรณ์สาธารณภัย รวมถึงส่งมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานให้แก่เกษตรกร ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนในเบื้องต้น ในช่วงเวลาที่เกิดอุทกภัยในขณะนี้ค่ะ วิภาวรรณเทศประยูร สวท.สุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ